สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาไขปริศนาของสิ่งของรอบตัวเรา ที่ว่าทำไมบางอย่างถึงจม บางอย่างถึงลอยกันนะ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมก้อนหินถึงจมในน้ำแต่ลูกบอลกลับลอยอยู่ได้ หรือว่าผลไม้ที่เรากินกันทุกวัน อย่างส้มหรือแอปเปิลทำไมมันถึงลอยในน้ำได้ล่ะ ความลับนี้ซ่อนอยู่ในหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่า ความหนาแน่นครับ ความหนาแน่นก็คือการบอกว่าสสารนั้นๆ มีมวลอัดแน่นอยู่เท่าไหร่ในปริมาตรหนึ่งๆ ถ้าวัตถุมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ มันก็จะลอยอยู่บนน้ำได้ แต่ถ้าวัตถุมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ มันก็จะจมลงไปครับ เหมือนกับว่าถ้าเราเอาส้มไปลอยในถังน้ำ เราจะเห็นว่ามันลอยขึ้นมา เพราะเปลือกส้มที่มีโพรงอากาศเล็กๆทำให้ส้มโดยรวมมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ แต่ถ้าเราลองปอกเปลือกส้มออก แล้วเอาเนื้อส้มใส่ลงไป บางทีมันอาจจะจมได้นะ หรือถ้าเราลองเอาของเล่นต่างๆ มาทดสอบดู บางชิ้นก็ลอย บางชิ้นก็จม การทดลองง่ายๆ แบบนี้ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องความหนาแน่นได้ดีเลยทีเดียว วิทยาศาสตร์เรื่องความหนาแน่นนี้ไม่ได้มีแค่ในน้ำเท่านั้นนะ แต่มันยังช่วยให้เราเข้าใจปรากฏการณ์อื่น ๆ ในชีวิตประจำวันได้อีกมากมาย เช่น การออกแบบเรือให้ออกแบบมาให้ใหญ่และกว้าง เพื่อกระจายน้ำหนักและเพิ่มปริมาตรทำให้เรือโดยรวมมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจึงสามารถลอยอยู่ได้ หรือแม้แต่การที่เราลอยตัวอยู่ในน้ำได้ ก็เป็นเพราะร่างกายของเรามีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำในระดับหนึ่งด้วย ในอนาคต ความเข้าใจเรื่องความหนาแน่นนี้ อาจนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่น่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะที่ลอยได้ในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือแม้กระทั่งวัสดุที่สามารถปรับความหนาแน่นได้ตามต้องการ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้อะไรสนุกๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ไปแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการทดลองและสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวมากขึ้นนะครับ